ทหารกัมพูชาอาจใช้ยุทธวิธีอะไรในการยิงจรวดใส่ฝั่งไทย ซึ่งยุทธวิธีนี้เนี่ยผมจะอ้างอิงจากที่อิหร่านนะครับโจมตีอิสราเอลนั่นเอง อย่างแรกนะครับกัมพูชาจะใช้จรวดแบบ BM21 PHL81 หรือ Type 90B นะครับซึ่งเป็นจรวดหลายลำกล้องแบบเก่าในการระดมยิงเข้ามา ซึ่งสาเหตุที่ใช้จรวดแบบนี้ยิงเข้ามาก่อนเพราะมันเป็นจรวดหลายลำกล้องนะครับสามารถยิงได้เยอะนั่นเอง และถ้าเราอ้างอิงจากที่อิสราเอลนะครับสู้กับอิหร่านเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าอิสราเอลใช้ระบบป้องกันภัยแบบ Iron Dome นะครับซึ่งอิหร่านใช้วิธียิงจรวดทั่วไปยิงเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ระบบ Iron Dome เนี่ยนะครับมีภาระการทำงานที่หนักนั่นเอง หรือเป็นการ overload ระบบนะครับ และหลังจากที่ทำการ overload ระบบป้องกันภัยทางอากาศของเราแล้วนะครับเนี่ยทางกัมพูชาก็จะใช้จรวดแบบ phl 03 ในการยิงเข้ามา ซึ่งจรวด phl 03 เนี่ยนะครับสามารถทำการยิงพร้อมกันทั้งหมดนะครับ 12 ลำกล้องยิงเนี่ยนะครับภายในเวลาแค่ 60 วินาทีนะครับจากข้อมูลทางเทคนิค รวมไปถึงนะครับจากข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยนะครับระบุไว้เลยว่าจรวดที่เคลื่อนที่เนี่ยมีหลายแบบแบบนำวิถีและไม่นำวิถีนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วสุดประมาณ 5 มัคเลยทีเดียว ซึ่งการที่กัมพูชาเนี่ยทำการยิงด้วย BM21 หรือจรวดลำกล้องแบบอื่นๆก่อนเนี่ยนะครับและค่อยยิง phl 03 เข้ามาเนี่ย ก็คือต้องการให้ phl 03 ซึ่งเป็นจรวดที่ล็อกเป้าและนำวิถีเนี่ยนะครับทำการยิงโดนเป้าหมายนั่นเอง ซึ่งอ้างอิงจากของอิสราเอลนะครับจะเห็นได้เลยว่าอิหร่านเนี่ยก็ใช้ยุทธวิธีแบบนี้นะครับก็คือการยิงจรวดทั่วไปก่อน จะเห็นได้เลยว่าจรวดบางลูกของอิหร่านเนี่ยสามารถตกไปถึงอิสราเอลได้นะครับถึงแม้ว่าอิหร่านจะใช้จรวดความเร็วเหนือเสียงแบบฟาท่าวันนะครับอย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยการยิงจรวดทั่วไปนะครับทำให้ระบบ Iron Dome ของอิสราเอลเนี่ยเกิดการ overload และทำงานหนักทำให้ไม่สามารถสกัดกั้นจรวดได้ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งกัมพูชาเนี่ยอาจใช้ยุทธวิธีแบบนี้นะครับในการโจมตีฝั่งไทยนั่นเอง เพราะเป็นยุทธวิธีที่สามารถใช้ได้ แล้วก็กัมพูชาเองมีจรวดหลายลำกล้องนะครับหลายรุ่นเหมือนที่ให้ดูต้นคลิปนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็คงใช้ BM 21 นั่นแหละเพราะมันเป็นจรวดราคาถูกและกัมพูชาก็ใช้บ่อยนะครับ